ขออำนวยพร ข้าราชการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ทุกฝ่าย ร่วมปิติ และ ตั้งสติ ร่วมปิติอันเกิดมาจาก คณะผู้บริหาร นำโดยพลอากาศตรีหญิงอิสริยา สุขเจริญ ร่วมกัน คัดหาตัวแทน เพื่อจะเชิดชูเกียรติประจำปี ในที่สุด ได้คัดสรรมา หกสิบสอง ท่าน ขอให้ทุกฝ่าย ได้ร่วมแสดงความปิติ ขณะเดียวกัน ขอให้ท่านตั้งสติ ว่า เราไม่ใช่เป็นคน ไม่ควรได้รับการเชิดชูเกียรติ แต่ว่าวันนี้ เราต่างหากที่มาเชิดชูเกียรติร่วมกันกับคณะผู้บริหารโรงพยาบาล และขอให้ทุกท่าน จงได้บุญเท่ากันก็คือ ความปิติธรรมที่เรียกว่าอนุโมทนา เมื่อทุกฝ่ายได้อนุโมทนาโรงพยาบาลเราก็กลายเป็นโรงพยาบาลมีสติ แล้วก่อให้เกิดคำว่า ปิติในการเชิดชูเกียรติครั้งนี้โดยทั่วกัน ก็เพื่อ ให้เห็นถึงความดีงามที่ว่าเรา มีสติและเชิดชูเกียรติกันเนี่ย เกิดโครงการที่น่า สนใจยิ่งก็คือ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอก นภาเดช ทูปเทมี เชิญชวนพี่น้อง เหล่าทหารอากาศทั้งหมด ว่ามาร่วมกัน เชิดชูเกียรติให้กำลังใจ แก่บุคลากรทางการแพทย์ ท่านปรารภแต่ละประโยคของคำพูด เห็นถึงน้ำใจของท่าน และเห็นถึงพี่น้องที่ร่วมอยู่ในกองทัพทุกท่าน ว่า เราทุกคนทำงานเนี่ย ในยุคที่ไวรัสโควิดระบาดอย่างหนัก หลายหน่วยงานของเรา สามารถที่จะเป็น work from home ได้ แต่ว่ามีหน่วยงานหนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะ จัดสรรตัวเองอย่างนั้นมีแต่ประจันหน้า ท่านเหล่านี้ประจันหน้ามา จนกระทั่งได้รับ ความปลอดภัยทุกทั่วหน้า โดยเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง อย่างไม่ท้อถอยและท้อแท้ ท่านจึงเชิญชวนทุกท่าน ในกองทัพว่า มาเสียสละ เพื่อจะ จัดสรรน้ำใจจากท่านเนี้ยไปให้ เป็นฝันเป็นกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ ท่านเหล่านั้น ไม่เคยที่จะเอื้อนเอ่ยอื่นใดนอกจากคำว่า ใครป่วยมาต้องหายไป ใครเสียชีวิตขึ้นมาสักคน ทั้งโรงพยาบาลเขารู้สึก มีความอาลัยและ เข้าใจในคำว่าสูญเสียนี้เป็นการสูญเสียของ โรงพยาบาลด้วย ดังนั้น การที่ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้กระทำโครงการครั้งนี้ เทวดาก็อนุโมทนา เราประชาทุกทวนหน้าก็แส่ซ่องสรรเสริญ อาตมาเองในนามของพระในพระพุทธศาสนาก็ขออนุโมทนา เพราะการอนุโมทนานี้เป็น พื้นฐานของจิต ที่ทำให้แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินแห่งสวรรค์ ใครมุทิตาได้คนนั้นเกิดสวรรค์ในเมืองมนุษย์ ขอให้ทุกคนจง ได้อนุโมทนา แล้วก็ แสดงออกถึงคำว่าขอบคุณขอบใจ ผู้บัญชาการทหารอากาศว่า ขอให้ท่าน จงได้รับรู้ว่าพวกเราทุกท่าน จะไปกราบกราน ขอบคุณท่านถึงที่ทำงาน คงมิน่าจะสะดวก จึงขออาสารับใช้ งานเพื่อช่วย ทั้งคนในกองทัพและประชาชนทุกคน ให้ปลอดโรคปลอดภัย แล้วเอาผลบุญจากการปลอดโรคปลอดภัยเนี้ย ไปสนองตอบให้ท่านจงมีอายุมีวรรณะมีความสุขมีกำลัง และรวมทั้งพี่น้องทั้งกองทัพ จงมีกำลังพร้อมที่จะ พิทักษ์รักษาชาติบ้านเมืองของเราให้ปลอดภัยตลอดกาลเจริญพร